สวัสดีครับ ผมนายเสน่ห์ศรีกลัดหนู อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าฉนวน เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 โดยเริ่มต้นจากการคัดแยกขยะในครัวเรือนของตัวเอง ได้แก่ขยะเปียก เช่นพวกเศษอาหาร เศษผักผลไม้เป็นต้น เพื่อใช้ในการนำมาเป็นปุ๋ยบำรุงดิน และบำรุงต้นไม้ เป็นการลดขยะในพื้นที่ และรวมถึงลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ โดยนำขยะไปทิ้งลงในถังขยะเปียก ที่มีการนำถังพลาสติกมาขุดหลุมฝังไว้ในดิน และมีฝาปิด ซึ่งถ้าใกล้เต็มเราสามารถนำถังออกไปขุดหลุมฝังใหม่ และรวมถึงมีการคัดแยกขยะเพื่อนำไปขายให้กับธนาคารขยะของอบต.ท่าฉนวน เพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน และเป็นการลดจำนวนขยะที่ต้องทิ้งลงในถังขยะอบต.ท่าฉนวน เป็นการลดค่าใช้จ่ายและการจ้างกำจัดขยะของอบต.ท่าฉนวนอีกวิธีหนึ่ง ขอให้ทุกท่านมาร่วมกันคัดแยกขยะด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นการลดขยะและลดภาวะโลกร้อน ขอบคุณมากครับ